ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันภาพฟินๆภาพแบบเราควรจะจิกหมอนไหมในภาพของน้องกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐนั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้เขาอวดหุ่นท้าลมหนาวอย่างมากถึงแม้ว่าอากาศบ้านเราอุณหภูมิจะเริ่มลดลงความหนาวมันเริ่มเข้ามาเยือนหมอกต่างๆมันเริ่มเข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมแต่น้องกระทิงก็สวนกระแสค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าปลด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 ทีละชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ถ่ายแบบเซ็กซี่จะเรียกว่าเซ็กซี่มะเซ็กซี่นะเพราะว่าน้องหุ่นดีมากสิ่งที่เราเห็นค่ะคุณผู้ชมลอนซิกแพคการดูแลตัวเองการออกกำลังกายในแบบฉบับของนายแบบหรือว่าในแบบฉบับของพระเอกมันต้องแบบนี้ค่ะการถอดเสื้อมาหรือการถ่ายหรือการโชว์แฟชั่นเซตต่างๆเนี่ยนะนั่นคือให้เห็นถึงระเบียบวินัยในการออกกำลังกายเลิศมากค่ะน้องกระทิงสิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ในโซเชียลพูดถึงกันอย่างมากเรื่องของหุ่นของน้องกระทิงบอกว่านี่แหละการดูแลตัวเองนี่แหละหน้าท้องที่เป็นซิกแพคนี่แหละแบบฉบับของความเซ็กซี่นี่คือคอมเมนต์สะท้อนให้เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ากระแสการตอบรับและการชื่นชอบน้องกระทิงขุนณรงค์เนี่ยนะมีเยอะมากๆหลายๆคนบอกว่าคิดถึงกระทิงแล้วอยากให้กระทิงเนี่ยนะมีผลงานละครเร็วๆเสียทีหนึ่งอย่างล่าสุดที่หลายๆคนเนี่ยประทับใจอย่างมากกับละครเรื่องแค้นรักสลับชะตาถือว่าเป็นละครชิ้นโบแดงของน้องกระทิงเลยก็ว่าได้หลายๆคนก็บอกว่าน้องกระทิงคือพระเอกอนาคตไกลอีกหนึ่งคนคือพระเอกที่น่าจับตามองเพราะเขามีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของการแสดงไม่เป็นสองรองใครในส่วนของหุ่น เสียเปียระเบิดอย่างมากในส่วนของการวางตัวในวงการบันเทิงก็ถือว่าน้องวางตัวในวงการบันเทิงได้ดีและอีกหนึ่งเรื่องคืออัธยาศัย น้องเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆน้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากๆนี่แหละเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนให้เห็นว่าดารานักแสดงยุคใหม่จะต้องมีครบทุกองค์ประกอบค่ะคุณผู้ชมขาเพื่อจะนั่งอยู่ในใจนอกจากในใจของคนดูแล้วนอกจากในใจของแฟนคลับแล้วและอีกหนึ่งสิ่งนั่นก็คือทีมงานทุกๆคนเข้าสะท้อนและมีคนกระซิบบอกเล็กซี่ด้วยนะโดยเฉพาะทีมงานที่เคยร่วมงานกับน้องกระทิงบอกว่ากระทิงเป็นอีกหนึ่งคนที่ มีระเบียบวินัยดีมากๆ กระทิงเป็นคนหนึ่งที่จัดว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่สุดยอดจริงๆ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายในความเป็นกระทิง เอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องกระทิง แล้วก็ support กับน้องกระทิงด้วยนะ ไม่ว่าน้องจะเล่นละครเรื่องใด เล่นภาพยนตร์เรื่องใด หรือเล่น MV เรื่องใดก็เป็นกำลังใจให้กับกระทิงขุนณรงค์นะคะ ประเทศรัฐด้วยนะคะ ชอบนามสกุลนี้จังเลยอยากเปลี่ยนนามสกุลเหมือนกันเล็กซี่ประเทศรัฐบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok Search ไปได้ถูกใจไปได้ และติดตามไปได้ที่ MAYA HOTNEWS ค่ะ รวมไปถึงรับชมกันสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และชมผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว เล็กซี่ขอตัวไปหาน้องกระทิงก่อนแล้วนะคะ กระทิง กระทิง